คุณจตุพรพรหมพันธ์ได้ออกมาวิเคราะห์สถานการณ์ของคุณทักษิณชินวัตรซึ่งไม่ควรอย่างยิ่งที่จะออกมาถ่ายรูปท้าทายสังคมและประชาชนการกระทำแบบนี้จะยิ่งสร้างความโกรธแค้นให้กับประชาชนเหมือนเป็นการเยาะเย้ยท้าทายคุณจตุพรยังกล่าวอีกว่าก่อนหน้านี้คุณทักษิณชินวัตรเคยมีประชาชนยืนเคียงข้างเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กทำให้เกิดความหวาดหวั่นในกลุ่มผู้มีอำนาจแต่ณปัจจุบันนี้คุณทักษิณอ่อนแอลงอย่างมากและได้พูดทิ้งท้ายว่าใหญ่กว่าทักษิณก็ล้มมาแล้ว
เพราะเนี่ยครับเขาเลือกเขาเลือกคนมาเหมือนกัน
อืม
คือถ้าคนที่ไม่มีบาดแผลเลยเนี่ยนะครับ
อืม
ล้มก็ยากนะ
ครับ
ขึ้นมาแล้วประชาชนรักใคร่เนี่ย แต่นี่เขาเลือกคนที่มีบาดแผล
ใช่
ที่จะถูกสอยได้ตลอดเวลา
ครับ
สองเนี่ยเขากันเหนียวไม่กล้าให้ตังค์เอาไว้เลย
อืม
งบประมาณแผ่นดินไม่ให้สร้างผลงานด้วย
นี่คราวนี้
ครับ
แล้วก็มีบาดแผลด้วย
เออของเสร็จที่พี่พูดนี่อย่างนี้ผมสามข้อเลยนะหนึ่งไม่ให้มีพวก
ครับ
อ่า
ไม่มีพวก
อ่า
อืม
เออทำงานคนเดียว
อ่าก็มาคนเดียว
เออทำคนเดียวไปเลย
แล้วมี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 เรื่องของตัวเอง
เออแล้วก็มีมีชนักติดหลังอยู่
เออมีชนะติดหลัง
จิ้มเมื่อไหร่ก็ได้เออเงินก็ไม่ให้ใช้
อ่า อ่า
เออ ครบเลยสามข้อ
อ่าเพราะฉะนั้นไปเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นคำรามเนี่ยนะครับจะคำรามอย่างไร ไม่มีความหมายเลย
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับเวลาที่จะตะลุมบอลกันนั้นเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าเบี้ยวดิวไม่ใช่เดือดร้อนคนเดียวนะ
อืม
ไอ้คนที่ไปดิวด้วยก็เดือดร้อนตามนะ
ใช่
ที่ว่ากุมสภาพไม่ได้ แต่ผมก็ยังเชื่อว่าระหว่างไปดีๆกับไปมีคดีที่พูดกันมาหลายวันนั้น เขาคงจะมีการคิดกันได้อยู่ เพราะว่าสถานการณ์ถัดไปจากนี้มันยังหาอะไรที่เป็นรูปธรรมไม่ได้ นะครับอย่างมากก็ก็มีข่าวนะครับว่าทำอย่างนู้นว่ากันทำอย่างนี้แล้วก็ท้าทายสังคมกันไปเรื่อยๆแม้กระทั่งบางเรื่องไม่ควรที่จะเกิดเนี่ยนะครับในไอจีคำว่ามีเส้น นะครับท้าหนักเข้าไปใหญ่
อืม
นะครับโดยไม่จำเป็นนะโดยไม่จำเป็นเหมือนกับภาพนั้นนะครับทั้งที่โดยแวดวงแล้วในทางการเมืองเขาก็จะรู้ว่า อะไรก็ตามที่เป็นลักษณะการท้าทายสังคมนั้น เรื่องที่ไม่ควรจะเกิด นะครับและความเป็นจริงนั้นใหญ่กว่านี้ก็โดนล้มมาแล้ว นะครับไอ้ข้อนี้ต้องคิดกันดีว่า ไอ้วันนี้มีอะไรที่จะต้องไป มีอะไรที่จะนะครับอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะต้องไปเกรงใจ
อืม
เพราะขณะที่คุณสู้กับเขาเนี่ยนะครับคุณใหญ่กว่านี้มาก แต่ว่านี่นะครับวันนี้ดูเสมอหนึ่งว่าที่เขาดีลกันด้วยเนี่ย ไม่ใช่หมายความว่าจะชนะอะไรได้เบ็ดเสร็จอะไรขนาดนั้นเพราะผมเชื่อว่าท้ายที่สุดนั้น ประชาชนเนี่ย นะครับที่เขามีความอึดอัดแน่นอนที่สุดนะครับถ้ามันถึงจุดจุดที่รับกันไม่ได้ นะครับวันนั้นก็จะกลายกันเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับวันนี้ไม่ใช่ว่าเอาดีกันแล้วประชาชนก็หมาหัวเน่าไม่ใช่อย่างนั้น
แต่สถานการณ์แบบนี้นี่ถ้าพูดถึงแต้มทางการเมืองนี่กำลังทำแต้มให้ก้าวไกลทุกวันนะ
นะครับ อ่ะก็เอาอะไรไปสู้อ่ะ
อืมที่ทำอยู่เนี่ยเพิ่มแต้มให้ก้าวไกลไปทุกวันเนี่ย
อ่ะ แล้วแล้วแล้วบอกว่า เอาไว้เพื่อเพื่อกันก้าวไกลเพื่อไว้สู้กับ
อืม
ไอ้ที่ทำเนี่ยไปเพิ่มแต้มให้ก้าวไกล
ใช่เออ
อภิสิทธิ์ชนสองมาตรฐานนะครับไอ้ที่ทำท่าเนี่ยอะไรที่พูดออกมาทั้งหมดอ่ะ
เออ เออ
โดยที่ก้าวไกลยังไม่ต้องทันทำอะไรเลย แล้วแล้วบอกว่ามีทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อไว้สู้กับก้าวไกล
อืม เออ
ไอ้นี่ทำทั้งหมดนี่เพื่อไปสนับสนุนให้ก้าวไกลใหญ่กว่าเดิมนะเนี่ย
ใช่
ฮะ
ใช่เออ ฉะนั้นวันนี้เสียงนี่มีแต่คนบอกว่าก็เดี๋ยวก้าวก้าวไกลก็โตขึ้น
อ่ะ
และยังมองไม่เห็นนะถ้าย้อนกลับที่เมื่อกี้ที่พูดตอนต้นว่าไอ้ดิวซ้อนมันมีอยู่เพราะธนาธรมันพูดชัดเจน
อ่ะ
มันมีดิวซ้อนอยู่
อ่ะ
แล้วจะจัดการกันยังไง
คือหมายความว่าไอ้พวกที่เดินกันไปทั้งหมดอ่ะ
เออ
คือถ้าวางแผนไปสู้เขาเนี่ยมันแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้
เออ
มันต้องออกจากเรือนจำ
เออใช่
ถ้าไว้สู้กับพรรคก้าวไกลไม่ใช่ออกจากโรงพยาบาล
อืม
คนละเรื่องเลยนะ